สวัสดีครับพี่มี่ พี่มี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงเอ่อธงพรพิทักษ์วรัตน์นะคะเอ่อตอนนี้อาศัยอยู่ที่ค่ะ
อยู่ที่ พอดีต้อง call ไปที่พี่มี่นะครับ เนื่องจากว่าพบว่า ห้า วันที่ผ่านมามี paper ตีพิมพ์นะครับ แล้วก็ลงใน บี บี ซี แล้วก็ลงใน The Guardian นะครับว่า สารซิเดนาฟิลนะครับ ที่อยู่ในไวอากราเนี่ยเช่นเดียวกับตัวดักแด้ไหมเนี่ยสามารถที่จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับ ได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจากการที่เก็บสถิติใน หก ปี ผู้ป่วยประมาณพันกว่าคนอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้พี่มี่ชี้ความกระจ่างใน paper อันนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องน้องกิต อันนี้พี่มี paper อยู่ในมือด้วยเนาะ ก็อยากจะอธิบายทุกคนฟังนิดนึงนะคะว่า เออ เขาทำการทดลองนี่เป็นกลุ่มการทดลองของเอ่อของเอ่อรวมกันระหว่างหมอนะคะ ทั้งที่ที่อเมริกานะคะทำโดยที่ Cleveland Clinic นะคะ แล้วก็ เอ่อเขาเคลมอย่างนี้ค่ะว่า ปกติแล้วในอเมริกาเองเนี่ยมีการใช้ยาตัวของไวอากราเนี่ยค่ะหรือซิเดนาฟิลเนี่ย เอ่อถึงประมาณ เจ็ด ล้านคน มีผู้ป่วยต้องใช้ประมาณ เจ็ด ล้านคนอยู่แล้ว เขาก็เลยดึงข้อมูลออกมา หนึ่งพันหกร้อย จาก หนึ่งพันหกร้อย คนนะคะ แล้วก็พบว่า ใน หนึ่งพันหกร้อย คนเนี่ย เป็นการดึงข้อมูลออกมาทำการวิจัยโดยจากข้อมูลนะคะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ develop ไปเป็นอัลไซเมอร์น้อยเมื่อเทียบกับกับคนที่ไม่ได้ใช้ เอ่อเขาก็มองอยู่ตรงจุดนี้ เพียงแต่ว่า paper นี้เนี่ยเราจะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่า มันไม่ได้มันไม่ได้โชว์อะไรเลยว่า เออ จริงๆแล้วอ่ะ การที่เรากินไวอากราโดยที่ไม่ปราศจากหมอสั่งหรืออะไรแบบเนี้ย จะเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือด มันไม่ได้โชว์อะไรแบบนั้นนะคะ คืออันเนี้ยยังต้องทำการวิจัยต่อไปในอนาคตว่า เออ ทิศทางในการที่ใช้ซิเดนาฟิลในการรักษาเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าที่คนเขาฮือฮากันนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกที่มี paper ชัดเจนว่า เออ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ของคนใช้กับคนไม่ใช้
หกสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะ
และอนาคต ต่อได้
อืม
อืม
อันนี้ตีพิมพ์แล้วนะ publish แล้วนะครับ paper นี้
ใช่ คือตัวในตัว paper เนี่ยค่ะ เออ มันตีในตีพิมพ์ในนิตยสาร Nature Aging แล้ว Cleveland Clinic เนี่ยเขาทำงานกับ เอ่อ ส่วนของ เอ็น ไอ เอช เอ่อ ของรัฐบาลอเมริกานะคะ ดังนั้นเราเนี่ย เราก็ต้องแบบมองด้วยว่า อืม ความ ความ fairness นะในการ ในการทำการทดลองเนี่ย ค่อนข้างจะสูง มันจะไม่มีแบบ bias อะไรแบบนั้น
ไม่ใช่ของบริษัทเอกชนเนาะ
ใช่ เพราะว่าจริงอยากจะบอกว่าที่เขามาทำ paper พวกนี้เนี่ย มันมีสาเหตุเนื่องมาจากว่า เอ่ ก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องของซิลเดนาฟิลเนี่ยที่มีข้อสนใจว่าจะใช้เป็นยาที่ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ dementia หรือว่าอัลไซเมอร์เนี่ย ค่อนข้างจะมีมีรายงานออกมาคงที่มากเลยนะ เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีอะค่ะ ตั้งแต่ปี สองพัน ว่ามีการทำ
อืม
paper ออกมาเรื่อยๆ ทำในหนูทำในคือ ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดดูหา paper search paper ของ sildenafil เนี่ยเราจะพบว่ามันยาวมาก เยอะมาก แล้วก็ทุกอันก็ชี้ไปว่า เออ มันช่วยตรงนี้ตรงนี้จริง แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่คนเขาแบบว่าตื่นเต้นกัน เพราะว่ามันเป็นหลักฐานชัดเจนทางสถิติว่า อ๋อ มันอาจจะมีส่วนช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ dementia ได้ หรือว่าอัลไซเมอร์ได้ อืม แต่ว่าก็ต้องศึกษากันต่อไปค่ะ
ยังมีลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าอ่าต่อไปแล้วเนี่ยจะสั่งอัลไซอ่าจะสั่งไวอากราให้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์กินหรือเปล่าถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณบอกว่ามันดีแล้วมันช่วยป้องกันได้เลย
ใช่ คือว่าเขาก็ต้องมองด้วยว่ามันจะต้องมีการศึกษาในระยะเอ่อขั้นต่อไปเป็นว่าจะเป็นแบบว่า randomized study นะคะ แล้วก็มีการเอ่อทั้งสองเพศ แล้วก็มีการแจกยา คือจะต้องเป็นการศึกษาที่จริงๆจังๆ ก่อนที่เขาจะออกมาพูดได้ว่าเอ่อความชัดเจนเป็นยังไง
อืม
เพราะตอนนี้อะค่ะ ข้อบ่งชี้การใช้ของซิลเดนาฟิลเนี่ยหรือว่าไวอากราค่ะ ในคนป่วยคือว่าเขาไม่แนะนำให้ใช้ในผู้หญิง
อืม
อ่า แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังเป็นไม่สามารถจะเป็นในผู้ป่วยที่มีโรคเลือดนะคะ หรือว่าเลือดออกง่าย ฮีโมฟิเลีย หรืออะไรพวกนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอ ผู้ที่มีปัญหาเช่นมี ulcer หรือหรือว่ามีแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ต้องปรึกษาคุณหมอ
อืม
คือการจะทานยาอะไรสักอย่างมีโรคหัวใจเนี่ยค่ะ ก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่าคุณจะทานตัวนี้ได้
เพราะว่าพอมันพอมันขยายหลอดเลือดมันก็ปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้มากขึ้นเนาะแล้วถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีรูรั่วหรือมีแผลหรือเป็นเลือดออกง่ายมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามองตรงจุดเนี้ย มันเป็นการดีนะคะ เพราะว่าเอ่อไวอากราเนี่ยมันก็คือสังเคราะห์อะเนาะ แล้วก็ทำงานได้ในระดับที่ดีประมาณหนึ่ง แต่ว่าเราต้องรอ รอจนกระทั่งเขาออก paper ถัดไปเพื่อยืนยันว่าเออซิลเดนาฟิลมีผลจริงๆ แต่ถ้าถ้าถึงณจุดนี้เนี่ย ก็มองมองแบบว่าเออไปคร่าวๆก็จะเห็นว่า อ๋อ เรามีโอกาสละที่จะเข้าไปทำทำการวิจัยแล้วก็หายาที่ประสบที่จะช่วยคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์จริงๆจังๆ อันนี้เป็นที่ฮือฮามากนะคะ ในส่วนของเอ่อตัว Alzheimer Charity เองในในประเทศอังกฤษ
ตอนนี้คือแบบว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่า
อืม ถูกค่ะ เพราะว่าเราอืม
เนื่องจากว่า
ตอนนี้ค่ะว่าเป็นที่ไทยหรือว่าที่ต่างประเทศนะคะ
อืม ฮะ
เราอยู่ในสังคมของ aging
ฮะ
สังคมของคนที่กำลังแก่ตัวมากขึ้น ดังนั้นจำนวนของคนเนี่ยค่ะ ที่เอ่อและเนื่องจากว่าคนอายุยืนมากขึ้นเนาะ โอกาสที่เราจะเจอคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์หรือ dementia เนี่ย มันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ตามลักษณะของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ความ urbanization เนี่ยความเป็นเมืองที่เพิ่มขึ้นโรค เอ็น ซี ดี ก็เลยเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเลือดคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ยก็ส่งผลให้อัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ คืออัลไซเมอร์มันก็ตอนนี้ค่ะ คนก็ต้องมาหาว่า เออ มาจากตรงไหนเนาะ ก็ยังคงค้นคว้ากันต่อไปว่า
อืม
เออ แต่ว่า point out หรือว่าจริงๆแล้วเหมือนกับอัลไซเมอร์นะคะ มัน มันเป็นโรคที่เกิด เกิดขึ้นมากขึ้นแล้วเรารู้จักมันมากขึ้น เมื่อชีวิตของเรานานมากขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ใช้ไลฟ์สไตล์ของการเป็น city lifestyle เพิ่มมากขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอันนึง เพราะว่า เออ ถ้าเราหันไปมองอาจจะไม่รู้ว่ามีใครเขาเก็บสถิติไหมว่า เออ คนที่เขาอยู่อย่างในประเทศที่ เอ่อ คุณภาพอากาศดี ทุกอย่างดีหมด แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก อยู่ อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะมีแบบเป็นอัลไซเมอร์ต่างกับคนในเมืองเยอะขนาดไหนเนี่ย อืม เพราะอัลไซเมอร์เนี่ยบอกเลยนะ เอ่อว่า
เป็นในคนในเมืองมากกว่าคนชนบท
ส่วนตัวมี่เอง อืม คือส่วนตัวมี่เองมี่มี เอ่อ อาจารย์นะคะ ที่เคารพนะคะ หลายคนที่เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุน้อย
อืม
อืม ห้าสิบเงี้ย ก็เริ่มเป็นแล้ว
ครับ
กว่าจะผ่านไปถึง ห้าสิบห้า คือว่าก็แย่แล้วอะค่ะ แล้วเรื่องพวกนี้มันอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยเนาะ
อืม
อืม
บางทีเจอผู้หญิงก็เรียกที่รักที่รักอะไรเงี้ยคือจำชื่อไม่ได้หรือว่ามันมีหลายคน
<chuckles> จริงๆแล้วสรุปว่าจริงๆแล้วมีมากกว่าหนึ่ง <chuckles>
<laughs> ใครๆก็เรียกที่รักทั้งหมด
แต่ว่า แต่ว่า คือมันเป็นการสูญเสียที่มันถ้าเกิดว่ามีการป้องกันได้มันเป็นเรื่องที่ดีกว่าจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปถึงเนี่ยว่าคนที่ไม่รู้จักนี่คือว่าเป็นอาจารย์หมอ
อืม
อาจารย์ศัลยแพทย์มือหนึ่งของประเทศ แล้วก็มาเป็นอัลไซเมอร์
อืมคือไม่ใช่แค่ความจำอย่างเดียวนะมันรวมไปถึงตัวพาร์กินสันก็เป็นอัลไซเมอร์อย่างหนึ่งเนาะ
ทีนี้ อืม คือความทรงจำการงานมันเอฟเฟกต์เราทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ทำให้เขาทำให้เราสูญเสีย อืม บุคคลคนหนึ่งซึ่งอาจจะมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าทาง ทางทางด้านสังคมนะ หรือว่า economic อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายทำให้คนหันกลับมา หันกลับมาดูว่า เอ๊ะ เราจะมาป้องกันโรคที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลอดเลือดสมอง อัลไซเมอร์ หรือว่า หรือว่าส่วนของ dementia ยังไงดี เพราะเขาก็พยายามจะบอกว่า
อืม
เอ๊ะ เลือดเพิ่ม blood flow อย่างเงี้ย มันจะดีขึ้นไหม
อืม
ทำให้เกิดการทดลองแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราลองดูที่เมืองไทยก็มีมีการทางมชนะก็คุยเรื่องของตัวสารตัวซิลเดนาฟิลเนี่ยมีอยู่ในหนอนดักแด้ไหมยี่สิบสองตัวเทียบเท่าไวอาก้าเม็ดนึงแล้วก็ที่ทางมขเนี่ยก็มีการทดลองกับหนูเนาะว่าทดลองดูว่าเอาสารสกัดเนี่ยจากตัวดักแด้ไหมเนี่ยเอาไปให้หนูมันทดลองดูแล้วก็ดูอัตราความจำความสมองเสื่อมของหนูหนูแรดอะไรเงี้ยฮะก็ออกมาได้ผลค่อนข้างดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูของอังกฤษนี่แหละเพราะว่าอังกฤษเนี่ยน่าจะค่อนข้างชัดแล้วก็ลุ้นกันต่อไปแต่พูดถึงว่า
ใช่ค่ะ คือพี่
ของพวกนี้มันใช้เวลาเนาะเพราะเนี่ยการการเก็บสถิติเนี่ยใช้ต้องหกปี
อืม ก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วว่า Alzheimer Research อะค่ะ ในในตัวของ Sildenafil เองอะค่ะ เขาทำมาทั้งหมดอะค่ะ เอ่อ เริ่มทำมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ
ฮะ
อืม
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่มีคนบอกว่าคิดว่า เออ ในเมื่อมันยาใช้ ใช้ที่สมองเล็กได้เนาะ ก็น่าจะใช้ที่สมองใหญ่ได้
ที่หัวเล็กและหัวใหญ่
ดังนั้นแล้ว สมองเล็กสมอง
ทีนี้คือคือคือว่าอ่าอัตราการเสื่อมของสมองอ่ะมันไม่ได้พูดเดียวแบบเป็น sharp curve เหมือนกับการโตของมะเร็งหรือการติดเชื้ออื่นๆนะดังนั้นเนี่ยการเก็บสถิติเนี่ยค่อนข้างจะยาวนานนะนี้การจะกินยาหรือว่าจะกิน supplement อะไรเพื่อไปบำรุงก็จะต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มันมันเสื่อมมันเสื่อมมันค่อยๆเสื่อมช้าๆเนาะแต่ว่าที่แบบมันเสื่อมมันก็รู้สึกเราก็รู้สึกถึงความแตกต่างได้เลยอ่ะ
คือ คือว่าตรง ตรงนี้ค่ะ มันจะมี มันจะมีเรื่องของว่า เออ อย่างนั้นแล้วอ่ะ มันเป็นการลดการ degenerate ไหม หรือว่าในการ
อ่ะ
ในการตาย หรือว่าไปช่วยให้ ให้การ การลดการตายนี่มัน มันมีหลายแบบเนาะ หลายอย่าง ดังนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าตัว ซิลเดนาฟิล เองมันส่งผลยังไงกับเซลล์ในสมองเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะต้อง จะต้องแบบว่าทำการทดลองออกมาให้ชัดเจน หรือว่าใช้ได้แล้วออกมาแล้วจริงๆหรือเปล่า
อืม
จะบอกว่ายาตัวหนึ่งเนี่ยมันสร้าง มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้รักษาอาการอาการหนึ่งเนี่ย แต่สามารถจะไปทำอย่างอื่นได้ค่ะ เช่นเดียวกันกับยาที่เขาใช้รักษาโควิดตอนนี้นะ ทุกอันก็ไม่มีใครสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นให้มารักษาโควิด
อืม
แต่ว่ามันมีผล แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงอยู่ในการศึกษาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ การศึกษาระยะยาวต่อไป
ถ้าอย่างไวอากร้าเนี่ยตอนแรกก็รักษาโรคหลอดเลือดหัวใจถูกไหม
อืม impotence
อ่าสุดท้ายก็เอาไปใช้เรื่องของแบบว่าอ่าชายชาตรี
แล้วก็ อ่า อืม ก็เขาสร้างขึ้นมา มันก็มีแบบว่า เออ เออปัญหา
ใช่หาการปั๊มเลือดฟังก์ชันของมันนะอ่าอ่า
pulmonary pulmonary hypertension อ่า นั่นก็อันหนึ่ง เสร็จแล้วตอนหลังเขาก็พบว่ามีผลข้างเคียงอันนี้ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่ดี
ก็เลยเอาไปนี้
นะคะเดียวกัน ว่าอันนี้อาจจะไปเป็นอันอื่นก็ได้ ต้องใช้เวลาในการศึกษาค่ะ แต่ว่าก็ดีใจนะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วหนอนไหมมันเป็นอะไรที่เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง แล้วก็พบได้ง่ายที่เมืองไทย ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นการ เอ่อ สร้าง value ให้กับ ให้กับ เขาเรียกอะไรนะ กับเกษตรกร ให้กับความภูมิปัญญาพื้นฐานและรวมทั้งมันเป็นงานวิจัยของคนไทยที่น่าภาคภูมิใจด้วย อืม
จริงๆแล้วก็ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมีที่นู้นเริ่มกิน insect กันเยอะอย่างที่อังกฤษเริ่ม
มีมีคนพูดถึงเรื่องการมี insect ค่ะ แต่ว่าเขาก็มองแค่ถึงว่า keyword ตรงที่ว่าโปรตีนค่ะ
อ่า
เออ เขา เขาไม่ได้มอง keyword ตรงอื่นเช่นว่า
เอานี้มองตัวแยกไขมันหรือว่ามีอะไรอะไรประกอบอื่นนะเขาก็จะมองว่าเป็นโปรตีนทางเลือกเป็น future protein นะแต่เราก็ได้ทั้ง future protein แล้วก็เป็นตัวไขมันที่ดีไม่อิ่มตัวแล้วก็ยังจะมีสารประกอบอื่นที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย
ค่ะว่า เออ เรา เรากำลังนึกอยู่ว่า เฮ้ย มันมีใครออก paper แบบนี้ไหมอะ ในวารสารของต่างประเทศที่บอกว่าเป็นในวารสารของประเทศที่เขาทานหนอน หนอนไหมเป็นอาหารอยู่แล้วอะ คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดีมากเลยนะ อย่างน้อยสุดเขาก็น่าจะ น่าจะกลับไปแบบ research ว่ามันมี มันมี benefit อย่างอื่นอีกไหมในหนอนไหม แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นทางมขเนาะแล้วก็มชทำ paper ออกมา น่าสนใจมากๆอืม
ใช่แต่ทางมอบนเป็นคนสกัดออกมาเป็นเป็นตัวโปรตีนแล้วก็เป็นตัวไขมันอีกอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะแปรรูปโปรตีนกับไขมันให้แบบมันเป็นสายสั้นเป็นเปปไทด์เป็นตัวไขมันที่
เก่ง
encapsulation เข้าไปเป็นผงอะไรเงี้ยเก็บอายุได้ยาวนานแล้วก็ไม่หืนอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่า อืมคือคือพี่นึกไม่ออกว่าพี่จะหาไปหนอนไหมที่ไหนกินสองตัว
แล้วนี่เดี๋ยวจะถ้าจะทำเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะพอมันแยกแยกแยกส่วนปุ๊บทีนี้มันส่งไปต่างประเทศมันก็ง่ายเลยไง
<laughs> เขาก็นึก ถ้าอย่างนี้แล้วอะในอนาคตอะค่ะอย่างเอ่อพี่จะแบบว่าอยากสอบถามนะว่าในขณะเดียวกันพวก paper พวกนี้ก็จะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในส่วนของ
ใช่ใช่ใช่
ของ
เราก็ได้แล้วก็มามามาพัฒนาต่อไปอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวค่อยๆทำแล้วก็ออกเป็น
ที่เมืองไทย ขอบคุณมาก
new product ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งไปอวดนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ